น้องมีมีคนเดียวเหรอครับใช่ไหม
น้องมี แม่อีกคนนึงครับ
อ๋อเหรอครับผมนึกว่าน้องมีแม่คนเดียวผมเห็นน้องพูดแต่ถึงกับคุณคนเดียวครับ
จริงเหรอ
ใช่
น่ารักนะ
น่ารักครับน่ารัก
น้องมีอีกคนนึง พ่อนี่ไงพ่ออยู่กับน้องบ่อยเลี้ยงบ่อยก็เลยพูดถึงบ่อย
อืม
แต่น้องก็พูดนะพูดถึงพี่นะที่นู่นน่ะ
ครับผมน้องว่าไงครับ
บอกว่า ป้า ใจดีมาก ก็เลยบินมาดูที่นี่ว่าดีจริงเปล่า
เป็นไงครับ
ดีครับดีดีดี
น้องน่ารักครับน้องน่ารัก
เดี๋ยวน้องจะมีเรื่อง story พี่รู้ใช่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับน้องน้องบอกแล้ววันที่สิบแปดป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะวันที่สิบเก้ายี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบอ๋อ สิบสิบสิบเริ่มสิบเก้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์สองวันวันที่สิบแปดคุย story
แต่ว่าผมผมน้องบอกให้ฟัง ผมเพิ่งรู้เหมือนกันครับแบบว่าสเปคคอมน้องแบบว่า เอ พี เอส เล่นเล่น story ไม่ได้นะครับผมผมว่า
อืม
เอ พี เอส น้องน้อยมากเลยครับ
เห็นน้องบอกอยู่พี่จะให้น้องนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม น้องถ้าน้องประกอบทันก่อนก็ดีครับ เห็นน้องบอกว่าน้องดีใจมากเลยเวลา เอ พี เอส หกสิบเวลาไม่มีคนในเมืองลาดใช่ไหมครับ
อืม
น้อง เอ พี เอส หกสิบเลยน้องบอกดีใจมาก น้องน่ารักมากเลยครับ อยากให้น้อง เอ พี เอส เยอะ
ดีแล้ว ขอบคุณด้วยครับ
อ๋อยินดีครับน้องน่ารักมากครับ เออน้องบอกว่าเล่นแก๊งกับคุณใช่ไหมครับหรือหรือเปล่า
อะไรนะคะ
คุณได้เล่นแก๊งกับน้องไหมครับหรือว่าผมจำผิด ที่
แฟมครับแฟมแฟม
แฟมอ่าคุณอยู่กับน้องใช่ไหม
ใช่ออกแก๊งมาอยู่กับน้อง
อ๋อโอเคครับ อืมวันที่สิบสิบ สิบเก้าใช่ไหมครับอยากเข้าไปดูอะครับมันไวริสไม่มีใช่ไหม
ไวลิส เหมือนมันตอนแรกมันมีอยู่ค่ะดูหน้าเพจก็ได้ตอนแรกมันมีต่อไปเช็คให้แล้วอ่ะเหมือนตอนนี้มันน่าจะเอาออกไปแล้ว
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวถามให้อีกทีก็ได้ค่ะสภาเปิดสิบเจ็ด
อยากเข้าไป
เดี๋ยวถามให้
ดูน้องเหมือนกันครับ อ๋อถ้าเข้าไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรครับฝากดูแลน้องด้วยนะครับ
อยู่แล้วครับ ดูอยู่แล้วไม่ให้ใครว่าน้องหรอกที่ว่า ออกแก๊งมาเพราะว่ากลัวน้องโดนด่า
อ๋อโอเคครับ
ถ้าน้องอยู่นี่ก็ฝากดูด้วยครับไม่ได้อยู่ดูตลอดกลัวโดนแกล้ง
อ๋อโอเคครับ อืมไม่มีปัญหาน้องปกติน้องอยู่กับผมตลอดเลยครับถ้าน้องเข้ามาที่นี่
ไม่รันแก๊งเหรอคะมีมีแก๊งไหม
มีครับ
อ๋อมีนี่
แต่ว่าแก๊งแก๊งพักคือครับไปเที่ยวสงกรานต์ ก็เลยอยู่กับน้องได้ตลอดเลยครับ น้อง <laughs> น้องถ่ายน้องถ่ายรูปมาให้ดูอะว่าน้อง <laughs> น้องนั่งดูอยู่เข้าเมืองโอ้โห หลุดจัด แต่ละอย่าง ปวดหัวเลยฮัลโหลครับลูกปลา
อ๋อ
ครับถึงไหนแล้วครับลูก
อะไรนะคะ
ถึงไหนแล้วครับลูกปลา
หนูถึงหน้าเพจแล้วครับเนี่ยหนูเข้าได้แล้วครับหนูเข้าได้แล้วครับ
โอเคครับเจอกันในเมืองลูก
ใช่ครับ
โอเค ลูกเข้าแล้วนะครับ มาแล้วครับลูกปลา
โอเคค่ะ
ป๊าป๊าต่อแป๊บนึง
ครับลูก
โอเคหนูใช้มุมมองที่หนูนะครับไปได้เลย
ให้ป้าขับอะไรลูก
ขับสักร้อยยี่สิบพอครับ
อ๋อโอเคร้อยสิบใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
กำลังดีอะลูกขับแบบนี้กำลังดีปะลูก
กำลังดีครับกำลังดีเลย
เหมือนนิ้วป้าจะเป็นตะคริวเลยลูกป้าต้องเร่งเครื่องเป็นจังหวะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ป้านวดนิ้วไหมครับนวดนิ้วอ่ะ
หนูจะนวดให้ป้าเหรอ
ไม่ใช่ ป้าลองนวดนิ้วดูครับ ป้าลองแบบดึงดึงนิ้วอะครับ
ได้ยังไงครับลูก สอนป้า
แบบ
สอนป้าหน่อยได้ไหม
เอามือดึงที่นิ้วอ่ะ
ครับผม
นั่นนะครับ ลองดึงดูมันอาจจะหายปวดอาจจะหายปวด แต่แม้ก็ดัดขึ้นน่ะ ครับ ดัดนิ้วขึ้น ดัดลง หาหาไหมครับหาไหม
แป๊บนึงนะครับลูกป้าพยายามอยู่ลูก
โอเคครับ โอเคครับ โอ้
เอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วลูกขาดแล้วครับเมื่อกี้ป้ายืดเส้นยืดสายไงลูก
โอเคครับ อ๋อโอเคครับ
ใช่
ยืดนิ้วเหรอ
ใช่ครับ
โอเคครับ
โอ้ยเดี๋ยวต่อไปนี้ป้าให้หนูขับแล้วกันหนูจะได้รู้ limit ตัวเองว่าหนูจะหนูขับเท่าไหร่ถึงจะไม่หลุดโอเคไหมลูก
โอเคครับ
หนูขับหนูขับหนูเคยขับรถใช่ไหมลูก
เคยครับเคย
โอเคหนูลองขับเบาๆนะโอเคไหม
โอเคครับ
ได้
นี่นี่มาแล้ว
ไป
อ๋อ อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
มีไม่ได้ทำ
ไม่ใช่เมื่อกี้ภาพหนูมันไม่ตรง โอ้
หนูไหวเท่าไหร่ก็ขับเท่านั้นนะลูก ผมหนูขับเร็วกว่าป้าอีกนะเนี่ย เอ้ย คุณนะครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
อยากกรีดเอ๊ะไม่มีอะไร อยากให้น้องประกอบคอมเสร็จไวๆว่ะ น้องจะได้ไม่แคสเลย เออเดี๋ยวถ้าสมมุติว่า เดี๋ยวถ้าสมมติว่าผมไม่อยู่นี่คือเดี๋ยวคุณจะอยู่กับน้องใช่ไหมครับ
ถ้า ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเคครับเหมือนน้องบอกว่าน้องอาจจะอยู่ประมาณเที่ยงคืนครึ่งอะไรอย่างงี้
ไอ้หมีแพนด้าตัวอ้วน
น้องพูดเหรอคะ
ใช่ครับน้องน้องบอกว่า
เดอะติงเดอะติง
มันนานไปไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องจะไปเมื่อไหร่แต่ว่าน้องบอกว่าน้องอยู่ดึกมากเลยวันนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับน้องบอกว่าที่บ้านไม่มีคนน้องก็เลยอยู่ดึก
เขาติดพี่อะดิ
อ่ะปกติ น้องไปนอนเหรอครับถ้าไม่มี
ปกติให้ไปนอนแล้วครับสี่ทุ่มให้ไปแล้ว
โอเคครับ เอ้ยคุณซาวครับ พี่รับบัตรและบัตรภูขอบคุณครับพี่
สี่ทุ่มห้าทุ่มน้องบอกเหรอเที่ยงคืนครึ่ง
ใช่ครับน้องบอกผมว่าเที่ยงจะอยู่อยู่ประมาณเที่ยงคืนครึ่งเลย ผมก็งงเหมือนกัน ถามว่าทำไมไม่นอนน้องบอกว่า ไม่มีใครกลับบ้าน
ใช่เหรอเด็กเก้าขวบอยู่บ้านคนเดียวเหรอ
น้องบอกอะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณว่าจริงไหม น้องบอกแม่ไปเที่ยวสงกรานต์ครับ
หึแล้วก็ไปเด็กอยู่บ้านคนเดียวเหรอ โม้ละพี่โปโล
เดี๋ยวลองเช็คดูครับ
ครับป้า
ครับ
ป้า
ถึงไหนแล้วครับลูก
ป้าไปไหนมา
หนู
จริงเหรอ
ต้องกินอยู่เลยครับ
โอเคลูก
ป้า
ครับลูก
ป้า
หึ
ครับลูก
หนู
หนู
เข้าแล้วนะครับ
หนูรอ ลูกชายอยู่
แม่กลับมาแล้วครับ
ลูกชายใคร
อะไรลูก
โอเคครับหนู หนูไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ที่ไหน
อะอะไรลูก
บ๊ายบายแล้ว
อ๋อ ป้าส่ง
หนูไปแล้วเหรอ
ให้หนูได้ไหมเดี๋ยวหนูไป
อ่า
ใครแต่งอ่ะ
อ๋อก็คือพ่อกับแม่หนูกลับมาแล้วใช่ไหม
ได้ครับ
ฮัลโหล
แล้วป้าป้าล่ะครับลูก
ป้าใครแต่งป้าเหรอ
ลูกป้าป้าล่ะครับ
อ่า
อะ
อะไรลูก
งานใครนะพ่อขออีกทีหนูฟังไม่ชัด
ฮัลโหลครับลูกป้า
งานป้าเหรอ
ครับ
ให้ให้ป้าทำอะไรต่อครับลูก
ป้า
ป้าขับไปก่อนเลยก็ได้ครับเดี๋ยวหนูไปพรุ่งนี้
ฮะ พันอ๋อแต่ไม่ใช่งานป้าใช่ไหม
อ๋อแล้วแล้วมีล่ะครับลูก
นี้หนูแค่เป็นคนพักก่อนก็ได้ครับ
โอเคได้ครับลูก
ทำไมหนูไม่รู้ป้า
งั้นเดี๋ยวหนูไปแล้วใช่ไหม
บ้านไหนนี่
อะไรนะครับ
งั้นเดี๋ยวหนูไปแล้วใช่ไหมลูกป้า
ใช่ครับหนูไปแล้วครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวฝันดีนะครับลูกพักผ่อนนะโอเคไหม
โอเค
สวัสดีครับป้า
เดี๋ยว
ครับลูกฝันดีครับเจอกันพรุ่งนี้ลูกเอ้ยหนูหนูเดี๋ยวอย่าอย่าลืมนะตำตำบลตำตำบลกับเอ่อลาดไปรษณีย์ลูก
เดี๋ยวป้าส่งให้หนูก็ได้เลยหนู ป้าโม้ปะเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเหรอ
โอเคครับโอเค
อ๋อ
โอเคครับอย่าลืมนะลูก
โอเค
ครับ
ส่งมาให้ป้าด้วยนะตอนนี้เลยก็ได้ลูก
โอ เคได้
โอเคครับ
ครับเจอกันครับ
โอเคได้ค่ะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวหนูรอรูปก่อน
อ่าคุณคุณจะไปหาปลาใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะ
เอ่อ น้องไม่ไม่น่าเข้ามาแล้วครับน้องไปนอน
ไหนเมื่อกี้พี่บอกว่าเที่ยงคืนครึ่ง
ก็ไม่รู้ครับน้องบอกแบบนั้นแต่ว่าน้องโทรมาน้องบอกว่าพ่อแม่น้องกลับมาแล้ว
น้องจะไม่เข้ามาตมเหรอตมแลนด์
ใช่ครับน้องบอกว่าเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เลย
โอเคได้
โอเคครับ เอาให้
ไปแลนด์ก็ได้ค่ะไปแลนด์ก็ได้
ได้ครับแลนด์มาร์คใช่ไหมครับ
นะคะ
ได้ครับ
จี้อะไรโทรศัพท์มันวางอยู่ อิงทองมายังเนี่ยจะไปลั่นไอดีซะหน่อย เขาจะลั่น อ่ะไอดีสามน่ะ ฮัลโหล หนูอยู่ไหน เอาไปทำอะไรตกปกอ่ะ ว่าไง
โอเคได้เพลงละ โอเคครับวันนี้ก็